เอาอันนี้ขึ้นมานี่
อ่า
สวัสดีครับผมแมงทับปู Channel นะครับผมวันนี้ผู้ใหญ่ก็เอาก๋วยเตี๋ยวมา
นี่นะครับ
มันยังไม่มีน้ำนะคะ เดี๋ยวจะเอาน้ำใส่ก่อนนะ ไม่ไม่เอาเนี้ยไปเนี่ย น้ำกับแอน
หรือใครจะเอาไปใส่ถุงไปกินบ้านก็ได้เนาะ อ่า
เขาใส่ไปแล้วในเครื่องปรุงมันมีแล้ว
อ่า ก็มีครบเลยนะครับนะใส่ถุงเอาไว้กินบ้านนะครับ
กำลังไปตามอาหารมาอยู่
อ่าเห็นไหม
เอาออกไปด้วย
อ่า อ่า
เออยุง
สี่
โอ้โห
เหลืออีกสองไอ้เก้ากับไอ้ปอน
ของพี่นา
ของพี่นา
อ่า
ไอ้เก้าไอ้เก้าเอาเองแล้วนั่น
ก๋วยเตี๋ยวเนาะ
พี่เก้าอะไรบอก
พี่แดง
แล้วก็จะมี
สองสอง
ถ้วยด้วยนะครับถ้าใครจะใส่ถ้วย
พี่แดงสองนะคะใส่ถ้วยหยิบเอง
อ่า
แล้วก็
นะคะ
อ่าเห็นไหม
มีข้าวนะครับกำลังจะมานะครับข้าว
ไม่รู้ค่ะไม่ได้เลือกเลย
อ่า
เอาเลยนะครับ
อ้าว
ใครจะเอามาเลยนะครับ
นี่นะครับ
ให้ยายต้มด้วยนะคะ
อืม นี่นะครับ ขอบคุณเอฟซีนะครับเนาะ
ใส่น้ำด้วยนะคะ
อ่ากระท่อมชมจันทร์เนาะ
แม่เอากี่อันลูก
กระท่อมชมจันทร์นะครับเนาะ
สองแมงด้วย เดี๋ยวแม่ใส่น้ำให้
อ่า
ก๋วยเตี๋ยวนะครับครับผม
ยุงยุง
ครับนี่เป็น
กับตันเอาอีกไหมนี่
อืม
อ่ากับทานใครก็คิดถึงใครนะครับพี่น้องยูทูบเบอร์นะ
อ่าแม่แม่
อันนี้ขอบคุณนะครับเนาะ
ครับ
สำหรับ อ่า
เบอร์นะครับ
กระท่อมชมจันทร์นะครับเนาะ
แม่
ขอบคุณนะครับ
ไปแล้วพ่อพื้นไปแล้วจ้าเบ๊ช่องงานบอก
เอฟซี จากกระท่อมชมจันทร์นะครับ อ่า
ใครเอาอีกไหม
เชิญนะครับ
นี่ครับถอยก่อนนะครับ
ใส่น้ำ
ผมเอาด้วย
อ่ะ
ผู้ใหญ่เอา
นู่น
โอ้ ถอยก่อนนะครับ
หัวข้ออยู่กระท่อมชมจันทร์ใส่น้ำด้วยเด้อค่ะเด้อ
อ่ะ
พี่หนูนา
อ่ะ
ยังไม่ได้นะครับ
ยังไม่ได้ก็เลือกเอาเลยนะครับเนาะ
เดี๋ยว
อ่า
ไม่ใหญ่เอาไม่ใหญ่เอาไหม เบนเอาหรือยัง เอาแล้วบ่ คนป้าบ้านเจ้า ปลาร้า อ๋อกับปลาร้าครับ เอาแม่แม่สองสองซ่องค่ะ
ก็
แม่กระทะเข้ากล้องได้ป่ะนี่เซอแม่กินก๋วยเตี๋ยว
เป็น กระท่อมชมจันทร์นะครับกระท่อมชมจันทร์ชาแนลนะครับ
ต่อไปก็จะเป็นข้าวนะครับ ต่อไปก็จะเป็นข้าวมาแล้วนะครับเนาะ
ก็ มาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวในวันนี้
บอกลุงออด้วย
อ่า
เออให้พี่อ๋อให้น้องอ๋อด้วยเนาะเอ้า
ต่อไปจะเป็นข้าวต่อนะครับเนาะ
ส่วนด้านนี้นะครับก็มีมาอีกนะครับพี่น้อง
ข้าว
มีมาอีกอีกนะครับ
มันมีสองอย่าง
โอ้โห
มาต่อยข้าวกับกะเพราหมูกินไหม
ตายข้าว
ตั้งอยู่ตั้งอยู่
นี่
อ่า
เต็มเลยนะครับพี่น้อง
อ่า อ่า โอ้โห
กินกันเต็มอิ่มเลยนะครับ
โอ้โห กินกัน
ให้ลุงป้าหน่อยดู
เอาไปให้ลุงป้าด้วย
อ่า ก๋วยเตี๋ยวไปให้ลุงป้าด้วยนะครับ นี่นะครับ อ่ะ
อันนี้ก็จะไปให้
นี่นี่ครับนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
อ่า
นี่นะครับ
ข้าวจากกระท่อมชมจันทร์และก๋วยเตี๋ยว
อันไหนเป็น กะเพราทะเล
บรรยากาศนะครับเนาะ
เหมือนกันครับ ครับ
นี่ครับ สี่สิบกล่องนะครับเนาะ นี่นะครับ
ครอบครัวคนเนาะได้สี่กล่อง
เอามา
เอาอะไร ในถุงแต่จะไปให้ลุงพลสักสี่กล่อง
อ่า
มาเดี๋ยวผมเอาไปให้เองก็ได้
เอาไปให้ได้ไหม
ได้ครับ
ฮะ เออต้นไปให้ก็ได้เอามีกี่คนสี่
สี่
และทีมงานอื่นๆมีไหมที่นั่น
สี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไม่พอเดี๋ยว
ไปอ่าเดี๋ยวครับครับเอาไปสี่ก่อนเนาะ
เดี๋ยวมาใหม่นะครับ
สี่กล่องก่อนนะครับ
ครับ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางวางให้ดีวางให้วางให้ดี
นี่นะครับ
ฮะ
ไอ้นี่กล้องบนสุดจะหล่นดันเข้ามาหาตัวหน่อยอ่าได้อ่า
ไม่รู้
อ่านี่นะครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวเอาไปให้ลุงก่อนนะครับ
ได้
อ่า
ไปข้างในบอก
นี่นะครับเนาะ FC นะครับเนาะ ตอนนี้ก็มีการแจกข้าวกันนะครับ แล้วก็แจกก๋วยเตี๋ยวนะ แจกน้ำด้วยนะครับ มื้อนี้ก็น่าจะอิ่มกันไปเลยนะครับเนาะ
ครับ
นี่นะครับ
ก็
คลิปนี้
ก๋วยเตี๋ยว
สั้นๆนะคะ ขอบคุณก๋วยเตี๋ยวใครยังไม่ได้คะเหลือสาม
ก็เกือบจะ ก๋วยเตี๋ยวเกือบจะหมด
นี่นะครับ
ถุง
แล้วนะครับ แต่จะมีข้าวนะครับ
จากกระท่อมชมจันทร์นี่แล้วนี่เด้นี่เด้ซองอยู่นี่
ชมจันทร์เนาะ
ยูทูบ
พูด
กระท่อมชมจันทร์นั่นก็ขึ้นหัวข้อแล้ว
อืม
แม่นมดน้ำพร้อมเด้น้ำกินบ่แล้วบ่น้ำ
ของพี่หอมพี่รัฐ
กินแล้วน้ำโอ้
อืม
เออลืมแม่หอมเอาไว้ให้แม่หอม เอาเอาไปไว้ให้แม่หอมหน่อย แม่หอมแกไปไหนสมกี้น่ะ
อ่าได้ยินเสียงเหรอเด้อบัดนี้เด้อ
ถือไว้นี่
อ้าวค่ะเอาเลย
อืม
ครับก็คนที่พี่น้องยูทูบเบอร์ที่ที่รับก๋วยเตี๋ยวไปแล้วก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ค่ะ
อืม
ส่วนที่เหลือก็จะเป็นเป็นข้าวยังมีอีกนะครับก็ก็รอพี่น้องยูทูบเบอร์ท่านอื่นที่ยังไม่มานะครับแต่ถ้าก๋วยเตี๋ยวหมดแล้วก็จะหมดนะครับ
ข้าว อืม อืม
ก็จะ ทีนี้จะเป็นข้าวนะครับเป็นข้าวกล่อง นะครับ ครับก็ จาก กระท่อมชมจันทร์นะครับ วันนี้ก็พิเศษนะครับไม่ได้มาเยี่ยมเยียนพี่น้องนานเป็น ห้าเดือนแล้วเนาะนายเนาะ ประมาณห้าเดือนนะครับก็เลยคิดถึงก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาฝากนะครับก็เลย
อืม
นำอาหารมาเลี้ยงในเย็นวันนี้เนื่องในเราครบรอบหกสิบปีครับ
อื้อฮือ
ผมครบรอบหกสิบปีเมื่อเดือนสิงหายี่สิบห้าสิงหาแล้วก็ป้าเปียกก็สิบแปด ถูกไหม ไม่เออครบรอบเดือนกันยาวันที่สิบแปดนะครับผม
อืมนี่ครับ
เป็นอายุไม่ใช่ครบรอบหกสิบปีนะฮะแต่ครบรอบแต่งงานนั้นสี่สิบปีครับ
อ้อ โอ้โฮ เห็นไหม
อายุหกสิบขออภัยแต่ครบรอบ อ่า สี่สิบปีที่อยู่ด้วยกันมานะครับ
อื้อฮือ
จนถึงอายุหกสิบปีนะครับ เอ่อฝากกระท่อมชมจันทร์นำมาสั่นเพิ่นว่าโอ้ยพี่อนุวัฒน์เพิ่นว่ามื้อนี้ดันให้ถึงหมื่นมาสั่นเพิ่นว่าป้าโธ่
อืม
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อซอยฝากแหน่เด้อครับเด้อเพราะว่าก็เป็นช่องที่
นะครับ คลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ
ฮัก ลุงพลเป็นช่องที่ฮักพี่น้องยูทูบเบอร์อยู่นี่นะครับแม่นสิบ่ได้มาโดนแต่ว่าก็ยัง
ขอขอบคุณมากนะครับที่ให้กำลังใจแก่
ติดตามยัง
อ่า
ยังเข้าไปเบิ่งเกือบจะทุกช่องของยูทูบเบอร์ของเฮาเด้อนะครับเข้าไปเบิ่งเข้าไปติดตาม
แอดนะครับเนาะ แค่นี้นะครับ กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามนะครับเนาะ
ข่าวข่าวต่างๆนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยบ่แม่นเจ้าของช่องเด้อนะแม่นป้าเปียกเด้อ
ให้แอดด้วยเด้อ แล้วก็ ขอบคุณนะครับ อ่ากระท่อมชมจันทร์นะครับเนาะที่มาแจกอาหารนะครับเนาะ
ผมนี่เป็นผู้ซอยครับ ตั้งแต่แต่ซอยขับรถไปแล้วครับ จนซอยซูแนลให้เพิ่นครับเป็น
แจกอาหารให้ชาวยูทูบเบอร์ ได้รับประทานกันช่วงเย็นนะครับเนาะ
ซอยซูแนลครับเป็นผู้ซอยบอกซอยยังไง
นี่นะครับ คลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับกดไลก์กดแชร์
อ่าผู้ซอยเพิ่นนะครับ
กดติดตามให้ช่อง
แต่ว่าเพิ่นน่ะก็ดูแลช่องเนาะ บางคนถามว่าผมมีช่องบ่ออนจันเนี่ยบ่มีครับ
หลาย ๆช่องด้วยนะครับเนาะ ขอบคุณมากครับ